เมื่อแน็กชาลีไปเจอสาวสวยชาวเกาหลีใน ติ๊กต็อก แต่สื่อภาษาไม่เก่ง งานนี้จึงชวน เอฟ ซี เข้าไปทักทายเธอพร้อมกัน
Time 하루 종일 네 곁에서 들리는 내 웃음소리 기분 좋고
คุยกันวันแรกก็ทำเอาชาวด้อมจิ้นกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว ติดตอมอหลงอยู่เกาหลีแบบหาทางออกไม่เจอ เอ็นดูความคุยไม่รู้เรื่องแต่น่ารักมาก เอาจริงๆ วันแรกกามินก็ไม่รู้หรอกว่าพ่อหนุ่มชาลีที่คุยอยู่ด้วยคือซุปตาเมืองไทยเลยทีเดียว พอวันที่สองกามินก็เริ่มทำการบ้านไปส่องโปรไฟล์ของแน็กก่อนจะรู้ว่านี่คือพระเอก เอ็ม วี All About That Day ของเนเน่พรณพันธ์ ทำเอากามินเซอร์ไพรส์ไม่น้อยโดนแน็กชาลีตกเข้าเต็มๆ เปิด เอ็ม วี ดูแน็กทั้งวันเลย
One day, day, I know you will see
วันที่สามชาลีของเราก็เปิดโหมดพ่อไมโครเวฟสาย support ชวน เอฟ ซี ชาลี Family ไปดูไลฟ์ของกามิน ส่งกำลังใจให้กามินรัวๆจนยอดวิวพุ่งแบบตะลึงไปเลย ทำเอากามินถึงกับดีใจกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เอฟ ซี ชาวไทยเปย์เก่งมาก
ฉันไม่เคยได้รับของขวัญชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ขอบคุณครอบครัวชาลีทุกคนที่สนับสนุนผมนะครับ คุณเปลี่ยนชีวิตผม
วันที่สี่แน็กชาลีรับบทครูสอนภาษาไทยไปเลย บอกจะสอนจนกว่ากามินหรือน้องข้าวมินที่ชาวเน็ตตั้งชื่อให้จะพูดไทยได้
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
เขาเป็นคนไทยนะครับ อืม
ความรักที่ไม่ต้องเข้าใจทางภาษา แต่ใช้การแสดงออกด้วยการกระทำเป็นอะไรที่ลึกซึ้งมาก ชาลีของเราเปิดหนังสือเกาหลีฝึกพูดจีบสาว ขณะที่กามินก็ใช้ซิริแปลภาษา บอกได้คำเดียวว่าน่ารักไม่ไหว วันที่ห้าวันเกิดของแน็กปีนี้ไม่เหงา เพราะมีสาวเกาหลีร่วมฉลองด้วยกัน คงเป็นปีที่ดีแน่ๆ และมีโมเมนต์ที่แน็กสอนกามินร้องเพลงรัก ฟังแล้วก็ฟินจิกหมอนเขินแทบขิดไปเลย
ว่าเดี๋ยวก็มีไฟมา อ่า
Happy birthday to you. 호 해줘요.
อยู่ต้องทำให้เนียนมากเลยนะ พอไอเป่าพุทอยู่ต้องดับปุ๊บโอเค
오케이, 오케이, 오케이. Let's
กามินคือคนที่ทำให้แน็กเสียอาการได้ตลอด อย่างช็อตนี้เจอสาวบอกรักเข้าไป ชาลีก็ชาลีเธอไม่เขินให้มันรู้กันไป วันที่เจ็ดหวานขนาดนี้กามเทพอาเธอร์ต้องทรงงานปิดจ็อบให้นาแน็กแล้วล่ะค่ะ ซ ซึ่งกามินก็ตอบตกลงแล้วด้วยเตรียมจะบินมาในเดือนกุมภาพันธ์นี้ วาเลนไทน์แน็กไม่เหงาแล้วจ้า เที่ยวด้วยกันคงจะหวานปนฮาน่าดู ทุกคนเตรียมรอรุ้นความฟินของคู่นี้ต่อไปได้เลย เรียกได้ว่าตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาชาลีกามิน fever มากๆ เคมีตรงใจ ดูเป็นคนสไตล์เดียวกันคุยกันแล้วรู้เรื่องตั้งแต่เผลอเข้าไปดูคู่นี้คุยกันมา ชีวิตคนปกติอย่างเราก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ล่าสุดได้นอนตอนตีสามพอตื่นขึ้นมาก็กดดูต่อทันที อยากอยู่ในทุกโมเมนต์ของพวกเขาและอยากตะโกนว่า 보고 싶다บ้างจังเลยค่ะ